Furby Family
สวัสดีค่ะ เด
สวัส็ดีค่ะวันนี้เราพบกับช่อง
กๆ
Furby Family
เฟอร์บี้ปากเลยลูกเช็ดหน่อยค่ะเลอะเยอะเลยลูก เช็ดออกดีๆ
ปะ
ป้า ป้า อะไรลูก ป้า ป้า อ่า โอเค ฮะ ปากไม่เอาปากเอาเช็ด เช็ดเร็ว เช็ด เช็ด โอเค นี่นะคะเด็กๆ เมื่อกี้พ่อตองนะคะไลน์มาบอกว่า เจอ เจออะไรคะลูกเฟอร์
รังนก
เจอรังนกที่บ้านเรานะคะ
บ้านฝั่งนี้ค่ะ
ค่ะ เราจะไปดูนกกันนะคะ จะไปดู จะไปดูว่ามีนกหรือเปล่าอ่ะไปไปหาคุณลุงไปคุณลุงอยู่ไหน อ่ะ ไปเร็ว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 ค่อยๆเดินนะลูก อ่า เราจะไปดูนะคะ ว่ามีรังนกอยู่ที่ จะมีลูกนกอยู่ในรังนกหรือเปล่านะคะ เราจะไปดูกันนะคะ นี่ อยู่ที่ไหนป๊าป๊ารังนกอยู่ไหนคะฮะโอ้โหทำไมหนูใส่รองเท้าใหญ่ขนาดนั้นน่ะลูก อ้าว
อ้าว
อ้าว ไหนดูสิเฟอร์บี้เข้าไปดูรังนกสิลูก ฮะ ฮะ ไหนป๊าป๊าเอาออกมาให้ลูกดูก็ได้อ่ะ
หนูไม่เห็นเห็นเลยอะ
อ่ะเดี๋ยวแม่โอจะถ่ายให้ดูนะคะแม่โอจะถ่ายอุ้ยไหน
นู่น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 
ไหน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 นี่นะเด็กๆ มีมีไข่นกสองฟองด้วย เอาไปต้มกินไหมคะเฟอร์บี้
เออ
เอาไหมโอ
เอาไปทั้งหนึ่งฟ้องแบ่งกันนะน้อง
ย แล้วมันมีแม่นกด้วยเหรอป๊าป๊าอ๋อ แม่นกเพิ่งบินไปเมื่อกี้นะคะ เฟอร์บี้ เฟอร์บี้อยากเห็นไหม
อยากเห็นอุ้ย
อยากเห็น อะไรคะ อะไรลูก อุ้ยอย่าไปเละสกปรกค่ะอย่าไปอย่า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 ไปหยิบมาเล่น อ่ะเฟอร์บี้ป๊าป๊าเฟอร์บี้อยากเห็นน่ะป๊าป๊าอุ้มลูกดูหน่อยอ่ะเฟอร์บี้ชะเง้อดูได้ลูกอ่ะไปชะเง้อดูไปจะมีเป็นไข่เหมือนไข่นกกระทาเลยลูกคล้ายๆฮะอะไรครับ
นี่ไข่น่าเกลียดอ่ะ
เจ อะไรหนูทำท่าอะไร ตีเหรอ ตีไข่เหรอ ตีตีไข่ ตีไข่เหรอครับอูป้าไปดูสิ
เอาไปไปไปดูไปดู
ป้าไปดูสิป้าป้าขอดูอีกทีนึง
ไปดูไปดูป้าป้านี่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 
ป้าป้าอยากเห็นอีกทีนึง นี่อยู่ข้างในไหนดูดิ อุ้มน้องขึ้นมาดู อุ้มน้องขึ้นมาดูน้องอยากดู
อู้
โอ้ เห็นหรือยังอู้ขนาดนั้นนะเห็นหรือยัง เห็นหรือยัง เห็นหรือยังคะ
มีกี่ฟอง
ไข่มีมีมีกี่ฟอง
มีกี่ฟอง
สองหรือหนึ่ง
สองหรือหนึ่ง
หนึ่งอะไรเล่า
สอง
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 สามสามสี่ห้าหก
หก
หกสอนน้องนับดิลูก
หก
รอมันโตก่อน
เจ็ด เนี่ยยายเทียมถามอยู่ว่าจะถางออกหรือเปล่า ต้นพุทรามันคือต้นพุทราต้นมักกะทัน <laughs> ยายเทียมบอกต้นมักกะทัน ฮะ เราจะไปไหนกันต่อคะ
เราเคยเจอจิ้งจกอยู่บนรถกระบะยายอ้อด้วย
บอกให้เฟอร์บี้ bye bye อ่างเปาแล้วมันแล้วมันไอเนี่ยป๊าป๊าบอกให้เฟอร์บี้ bye bye อ่างเปาแล้วอ่างเปามันร้องอ่ะอ่ะเฟอร์บี้ bye bye ปะเปาเปาไปเข้าบ้าน เฟอร์บี้ไปส่งน้อง
บ๊ายบาย
เป็นไร
เอาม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 า
ไปส่งน้องแบบไปส่งน้องเข้าบ้านอ๋ออ๋อ
โอเค มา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 โอเค โอเค โอเค ดูแล้วดูแล้ว
เอาเอาเอาเดี๋ยวพาโอ้ยเห็นตูดเอาเห็นตูดน้องอะอย่าปล่อยน้องปล่อยน้องให้น้องเดินเองจับมือลูกจับมือเอาน้องไปส่งที่บ้านไปไปไปเป็นไรลูก
ไม่งั้นพรุ่งนี้พี่ไม่มาหานะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เจเจมาหาใหม่ครับ ขึ้นขึ้น
ขึ้นเลยขึ้นเลย ขึ้นเลยไม่ต้องขึ้น
จืน ขอคุณลุงสิ ขอคุณลุง
ดูดูรองเท้าด้วยค่ะ
อยากไปขอคุณลุงทำยังไง
แฟชั่นรองเท้าของน้องอ่างเปา
เอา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 อยากไปขอคุณลุงทำยังไง ไหนไหนระวังโดนท่อ อยากไปขอคุณลุงทำยังไง ไหน ไหนขอคุณลุงไปด้วยทำยังไง
ขอขอ เจอ
ไปไปบอกคุณลุงว่าจะไปด้วยทำยังไง ไปบอกคุณลุงครับก่อน ตองก่อน ไปบอกตองก่อนป่าพาน้องไปบ้านลูกเฟอจูงน้องไป อะไรล่ะน้องเปาไปหายายเทียมปะเอาเอามาจับมือปะ ขึ้นอะไร
โอเคไปพี่ไปด้วยพี่ไปด้วย
ป่าป่าเจเฟอร์ไปด้วย
ไปด้วยพี่ไปด้วย พี่ไปด้วยป่ะป่ะป่ะ
เอออ่ะเข้าไปเร็ว เข้าไป เข้าไป เป่า ยายเทียม โอ๊ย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 ไปลูก เจเจจะเจเจจะเจเจจะกลับเหรอลูก เดี๋ยวเจเจมา bye bye ก่อน โอ้โอ้โอ้พาไปอ่ะลุง ลุงพาขี่รอบหมู่บ้านหนึ่งรอบ
มาม่ารออยู่นี่รออยู่นี่มาม่ารออยู่นี่
โอเค อาลาเพื่อนๆก่อน โอ้ย
บ๊ายบาย ฝากกดไลค์กดแชร์
อ่ะ
กด Subscribe ให้ช่อง Furby Family ด้วยนะคะ ฝากติดตามช่อง Furby Family ด้วยนะคะ